สวัสดีค่ะ หนูไม่แน่ใจว่าหนูจะลงคลิปนี้ใน YouTube ดีไหม หนูอยากได้เงินของหนูคืน แล้วก็เกิดมาทั้งชีวิตหนูไม่เคยโกงใคร เอาชื่อหนูไปค้นประวัติกับสน.เลยก็ได้ แล้วหนูคิดว่าชีวิตหนูไม่สมควรที่จะโดนโกงอ่ะ เออ หนูขอเล่าอุทาหรณ์ในการเล่นแชร์ครั้งแรกของหนู หนูไม่รู้นะว่าท้าวแชร์โดนโกงอะไรยังไง เพราะเขาไม่มีหลักฐาน เขาไม่เคยประจานรูปแชร์เขา แล้วก็เขาอยู่ดีมีสุข เปลี่ยนรถยนต์ ทำเล็บทุกอาทิตย์ อ่ะ เปลี่ยนทำสีผม เปลี่ยนโทรศัพท์ อืม ท้าวแชร์คนนี้ชื่อชยานิสา งามดี อยู่ตัวเมืองระยอง ช่วงตอนที่หนูอายุยี่สิบสี่อ่ะ หนูท้องบวกกับเรียนปวสด้วย หนูไม่ได้ทำงาน แล้วด้วยความที่ว่าเงินเก็บที่ก่อนหนูจะทำงานอ่ะ มันเริ่มร่อยหรอ หนูก็เลยคุยกับพี่ที่วิทยาลัยว่า เออ หนูอยากมีรายได้ มีอะไรให้หนูแบบที่ทำเป็นรายได้ได้บ้างไหม เขาก็เลยแนะนำให้หนูลงวงแชร์ ก็ตอนนั้นหนูก็ท้องแก่แล้วเนาะ ก็ลงวงแชร์ไปสองหมื่นได้เป็นมือท้ายเลย เป็นวงขั้นบันได ได้ดอกเบี้ยมา ได้ดอกมาพันสอง แล้วคราวนี้ก็หยุดเล่นไปจนคลอดลูกอะไรเสร็จ อ่ะ มีความคิดว่าตอนนั้นมันได้กำไรได้ง่ายๆเนาะ อืม เล่นไปแค่หนึ่งเดือนได้แล้วพันสอง เราก็เลยแบบอยากเล่นอีก ก็เลยบอกถามพี่เขาว่าพี่วงพี่โรสเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อ่า เขาก็บอกว่าปกติดี แต่ว่าพี่อ่ะไม่ได้ดอกเบี้ย พี่ได้เงินก้อนเป็นแสน น่าจะเป็นเพราะว่าเขาสนิทกับพี่ เขาเลยไม่ได้ให้ดอกเบี้ยพี่อะไรอย่างนี้ อ่ะ เขาก็บอกว่ากับแนนอ่ะ กับแนนก็คือหนูนะ เขาไม่น่าทำหรอก เออ ไม่น่าทำอย่างนี้กับแนนหรอก อะไรอย่างเงี้ย เพราะไม่ได้เป็นคนสนิท ไม่ได้เป็นคนรู้จักกัน อ่ะ ไอเราก็เชื่อเนาะ ตอนนั้นก็เพิ่งคลอดลูกมาได้ประมาณห้าหกเดือนนี่แหละ ก็ไม่ได้ทำงาน ก็ยังไม่ได้ทำงานเพราะว่าลูกกินนมตัวให้นมเต้า ก็เลยลงไปสองมือ มือละหมื่น ได้กำไรมือละแปดร้อย ก็เท่ากับพันหก ส่งรายวัน อืม ส่งแปดร้อย แปดร้อย แปดร้อย เฮ้ย ส่งเก้าร้อยดิ ส่งเก้าร้อย ส่งรายวันจนจบ ก็วันนั้นก็ได้เงิน ได้เงินเร็วอะค่ะ จากนั้นก็หยุดเล่น หยุดเล่นไปประมาณหลายอาทิตย์เลย พี่คนชื่อเช้าโรดอะ เขาก็ทักข้อความมาเรื่อยๆ ลงวงนี้ให้หน่อย ลงมือนี้ให้หน่อย ลงอันนั้นให้หน่อยค่ะ จะได้เริ่มวง นู่นนี่นั่น อ่ะ ไอ้ด้วยความที่ว่าเราก็ เราก็เป็นคนหัวคณิตนิดนึงอ่ะ แล้วก็บวกว่าพี่อันนี้มันไม่ได้กำไร อันนี้มันไม่ได้กำไร หนูยังไม่ ไม่ลงนะอะไรเงี้ย จนเขามาเสนอวงสามหมื่น กับเขาบอก แล้วก็วงหนึ่งหมื่นที่เราเพิ่งจบไปอ่ะ เขาจะเปิดวง วงใหม่ละ อ่ะ โอเค เราก็เลยลงวงสามหมื่น กำไรสองพัน ก็เท่ากับว่าเราจ่ายไปสองหมื่นแปด ถึงมือรับเราได้สามหมื่น กับวงหนึ่งหมื่น สองมือ ก็กำไรเท่าเดิมพันหก เราก็เลยเล่นไป จนเล่นมาเดือนมาถึงเดือนพฤษภาคมหรือมีนาเนี่ยแหละ อ่า ถึงมือรับแล้วแหละ เราไม่ได้เงินก้อน เขาบอกว่า ต้นมือข้างบนน่ะ ไม่จ่ายเขา เขาบอกว่าถ้าข้างบนจ่ายมาเมื่อไหร่ เขาจะโอนให้เรา หรือว่าจ่ายครบทุกคนในวงวันนั้นแล้วอ่ะ เขาจะโอนให้เรา แล้วเราก็แบบว่า โอเค เชื่อใจเขา เพราะเราก็เล่นกับเขามาตั้งสามรอบแล้วเนาะ สามมือแล้วเนาะ อ่ะ ปกติเขาก็โอนไวอะไรอย่างเงี้ย แต่จุดพลาด พลาดของเราคือ ไม่สังเกต สมาชิกในกลุ่ม ในกลุ่มแชร์ที่เขาดึงเป็นกลุ่มมา ว่า มีใครไม่ได้ส่งสลิปบ้าง เออ แล้วกลุ่มมัน แล้วแบบว่า เราสังเกตอย่างหนึ่งคือ ปานีจะอยู่มือต้นๆ ปานีจะอยู่มือที่สอง แต่ ไม่เคยทวงตามยอดในนั้น ซึ่งยันสองทุ่มสามทุ่มอ่ะ ปานีก็ยังไม่ส่งยอด ไม่ทวงตามยอด เออ แล้วก็ไม่มีเฟซปานีอยู่ในกลุ่ม อืม อ่ะ ผ่านไปแล้วเรื่องนึง ก็คือตอนนั้นก็โง่แหละ ก็ไม่รู้ว่ามือผีคืออะไรเนาะ ก็เพิ่งมารู้หลังจากที่ โดนโกงมาเป็นปีแล้วเนี่ยแหละ เขาก็บอกว่าเขาล้มนะ เขาก็ไล่เราออกจากลบเราออกจากกลุ่ม อ่า กลุ่มแชร์ ทุกกลุ่มเลย ไม่ว่าจะกลุ่มที่เขาลง ขายมืออะไรอย่างเงี้ย กลุ่มที่เขาตามหาลูกแชร์เปิดวงอะ แล้วก็กลุ่มวงของเราสามวง ยอดห้าหมื่นอะ เขาลบออกหมดเลย แล้วเขาบอกเขาล้ม เขาจะทยอยคืนเงินเรามาเรื่อยๆ ก็ จากนั้นเขาก็ทยอยคืนเงินเรามาจากยอดรับตอนนั้นมันน่าจะ สามหมื่นเก้า อืม เพราะว่าเขามันถึงมือรับเราอะ เราอยู่ เราอยู่ไม่ถึง ไม่ ไม่ถึงไอ้น่ะ ไม่ถึงมือสุดท้ายอะ เราอยู่กลางๆ น่าจะมือที่สิบสี่อะ เขาก็หักลบปิดวง แล้วเขาก็แบบว่า ทยอยจ่ายมาเรื่อยๆ แรกๆ ให้อาทิตย์ละพัน สองพัน อืม แล้วก็มีช่วงที่ลูกเราเข้าโรงพยาบาล อ่ะ เรา ถ่ายไปเสร็จให้เขา เขาก็มีโอนให้สามร้อย ห้าร้อย โอเค เขาไม่ได้หนีหาย อืม แต่จุดพีคมาเริ่มต้นตรงที่ เมื่อเดือนสิงหาคม เราได้เงินจากเขาปกติก่อนเดือนสิงหาเราได้เดือนละสองร้อย ห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ย สิงหาคมได้มาแค่ร้อยเดียว จนกันยา เรา ไม่ได้เงินเลย อืม มาตุลาเราได้เงินมาต้นเดือนร้อยเดียว แล้วคราวนี้เราก็เลย หนูก็เลยบอก บอกเขาว่าพี่ ไอ้ที่พี่โอนมาสี่ตุลาเนี่ย มันเป็นยอดของกันยานะ ร้อยเดียวอ่ะ อืม ก็เลยถามเขาเรื่อยๆว่ามีไหมยอดของเดือนตุลา คือร้อยหนึ่งหนูก็จะเอาไง แล้วอย่างหมวกตอนนั้นหนูเลิกกับพ่อของลูก ต้องใช้เงิน อืม ก็เลยทวงเขา แล้ว เขาก็แบบว่า แบบ ไม่ตอบหายเลย สามสี่ ชั่วโมงไม่ตอบออนแต่ไม่ตอบ แล้วก็ลบเฟซเราออกเราก็เริ่มทักแล้วว่าลบเฟซเราทำไม อ่ะจุดตอนเนี้ยยอดจาก สามหมื่นเก้าพัน มันเหลือ หนึ่งหมื่นแปดร้อย แล้วจากนั้นเขาวันนั้นเขาโอนเราก็เลยโพสต์ประจานเขาไปว่า ระวังบุคคลนี้ เอ้ยท้าวแชร์คนนี้ทำร้านทำผมอยู่ ระวังจะโดนชักชวนเข้าแชร์ระวัง ซื้อของแล้วเขาไม่ส่งเพราะเขาขายของแบรนด์เนมพวกใบสี่ห้าพันอะ ลอง ค้นชื่อเฟซเขาได้เลยมันจะขึ้นตามกลุ่มแบรนด์เนมต่างๆเป็นโพสต์สาธารณะอืม เราก็โพสต์ไปหนึ่งโพสต์ในกลุ่มหางาน จากนั้นพอเขาเห็น เขาเห็นในวันถัดไปเลยเราก็ลบให้อ่ะ ซึ่งตอนนั้นคนกดไลค์โพสต์นั้นอะสองคนรวมเท้าด้วยเป็นสามที่กดไลค์โพสต์นั้นเราก็ลบโพสต์ให้ คราวนี้เขาแจ้งความจับกับเราก็คือแจ้งแต่วันนั้นแหละ จากนั้นเขาก็บิดเบี่ยงไม่จ่ายมาตลอดตลอด จน ลูกพ่อเราเข้าโรงพยาบาลเพราะเป็นวัณโรคแกอายุเจ็ดสิบกว่าละวัณโรค เราก็ต้องใช้น้ำมันเติมไปรับพ่อแล้วกลับบวกกับเราไม่มีใคร support ละคือก็เลิกกับผัวแล้วไง เออบวกกับว่า ลูกฉีดวัคซีนมาป่วย บ้านนู้นก็โทรมาบอกว่าลูกป่วยแล้วพ่อมันไปทำงานไม่มีคนช่วยดู เราก็ต้องแบบว่าเลิกงานเสร็จไปดูลูกอืมก็คือต้องใช้น้ำมันอ่ะคือคนทำงานแค่เงินเดือนหมื่นเดียวอ่ะเออบวกกับเพิ่งออกมาจากพ่อของลูกไม่มีตังค์เราทวงเขาแบบทวงหนักมากแบบว่าตอนนั้นคือไม่มีตังค์เลยสักบาทเลยเว้ยไอ้เหี้ยคือแบบ มึง ลง TikTok กินกาแฟแก้วละร้อยในขณะที่พ่อกูเข้าโรงพยาบาล เออ <coughs> กูทวงยับเลยขณะที่พ่อกูเข้าโรงพยาบาลกูแบบวันนั้นกูนั่งร้องไห้ที่โรงพยาบาลว่าเออกูจะเอาตังค์ไหนซื้อข้าวให้พ่อหนึ่งร้อย กูต้องไปขอคนในเฟซแต่ละคนไอ้เหี้ย คือกูต้องไปขอยืมดอก ร้อยยี่สิบกูต้องไปขอยืมคนที่กูไม่รู้จักทั้งที่ว่าหนี้ของกูเป็นหนึ่งปีอ่ะ เออคือไม่หมด เอาตอนนั้นแบบสิ้นหวังอะว่าจะฆ่าตัวตาย อืมพยายามดึงสติตัวเอง เพราะว่าเพราะว่าต้องไปยืมเขาเพิ่ม ยืมเขามาเพื่อมาเป็นค่าใช้จ่ายเวลาไปส่งพ่อ กับค่ากินพ่อที่โรงพยาบาลวันนั้น อยากจะตาย แต่พยายามดึงตัวเองไปหาหมอ นะเผื่อไม่เชื่อ ได้ยามาเพิ่ม โรคซึมเศร้านะมีประวัติการรักษา ก็เลยทักไปบอกเขาว่าเออสิ่งที่เคยประจานไปอ่ะขอโทษแต่หนูขอเงินหนูคืนได้ไหมหนูเดือดร้อนจริงๆพี่ มันก็บอกไม่จ่าย แล้วมันก็บล็อกเฟซไปเราก็ไปตามที่ร้านที่ร้านทำผมมันนะ แต่มันไม่อยู่ คือตอนเนี้ยไม่อะไรอะคือพี่อะช่วยเอาเงินค่าทำเล็บของพี่อะสองสามร้อยอะ ให้หนูไม่ได้หรอ เนี่ยแต่นี่หนูหนูส่งสลิปเงินเดือนให้ดูตลอดว่าเงินหนูออกเท่านี้อ่ะมันไม่พอกับค่าใช้จ่ายหนูจริงๆอ่ะพี่ไม่เห็นก่อนหน้าลูกหนูหรอหนูเล่นกับพี่ตั้งแต่ตอนท้องอ่ะ หนูไม่รู้ว่ากฎหมายเอาไงได้บ้างอ่ะ